เป็นพิธีพราหมณ์นะครับประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านจุดเทียนมงคลซ้ายขวานะครับจากนั้นจะจุดธูปสิบหกดอกอัญเชิญเทพเทวาพิธี พราหมณ์จะอ่านองค์การเบิกบายสี เบิกนานฟ้าเจิญเครื่องบวงสรวงระหว่างนี้นะครับพราหมณ์ปกจะเป่าสั่งนะครับ เมื่อสิ้นสุดเสียงพราหมณ์เป่าสั่งแล้วนะครับราชการพร้อมด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นกลับมาอย่างนาง มานั่งนะครับอย่างประลัมพิธีปริมณฑลที่จัดวางเครื่องบวงสรวงนะครับจากนั้นจะถวายผ้าแพรเจ็ดสีณฐานถวายพวงมาลัยเจ็ดสีและพวงมาลัยม้าต้นนะครับ พิธีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านสมพงษ์สมาธรรม นะครับได้ พิธีนะครับโดยมีท่านนายอำเภอห้างฉัตรนะครับให้ ครับขณะนี้ขออนุญาตพี่น้องครับเราจะขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ ขออนุญาต พี่น้องก่อนนะครับเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับ พิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์เจ้าพ่อขุนตานพญาเบอร์ สุ ศาสตราวุธโบราณนะครับมีขบวน กองสะบัดชัยนะครับพร้อมกับเครื่องสักการะ เป็นของบ้านยางอ้อยนะครับ ขบวนตุงเทศบาลตำบลห้างฉัตรนะครับ นำโดยท่าน เทศ ทุกตีนะครับให้ความห่วงไม่คมมือนะครับแล้วก็บ้านใกล้บ้านหิมนะครับ ตามมาด้วยแม่ตาลบ้านแม่ตาลน้อยนะครับ
ฉัตร กราบขอบพระคุณท่านไว้ณที่นี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ
ปกปักรักษาบ้านเมืองของเราไว้ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับของทุกหน่วยงาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับแล้วก็ทางในส่วนของ สภาวัฒนธรรมรวมทั้งผู้เกี่ยวข้อง
ให้จุดเทียนเครื่องทองน้อยนะเจ้า ด้านหน้าอนุติบัตินะเจ้าเนาะในการที่เราได้สักการะนะเจ้าโดยเฉพาะในกิจกรรมที่เป็นประเพณีแบบล้านพี่น้องห้างฉัตรพี่น้องลำปางพี่น้องคนไทยนะเจ้าสืบมาถึงเจ็ดลูกเจ็ดหลานจนทุกวันนี้นะเจ้า
ครับ ครับผมโดยกรมจังหวัดภาคเหนือ
นะเจ้าเนาะเป็นพิธีพราหมณ์นะเจ้าหลังจากการประกอบพิธีโดยล้านนาเรียบร้อยก่อน
ครับ วิษณุกรสายแก้วครับ
เจ้า
สำนักจอมสาลีสัพพัญญู
แม่นเจ้า
เป็นผู้ประกอบพิธี
กรรมบวงสรวงทั้งพิธีล้านนานะเจ้าและพิธีเครื่องบวงสรวงแบบพลานพราหมณ์